ถ้าคุณคุยกับผู้ชายมานานหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนหรือเขายังไม่ให้สถานะ คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สำหรับ Feminine แล้วก็ blackcat Energy Club นะคะ ก็แนะนำตัวนะคะสำหรับใครที่เพิ่งรู้จัก อายนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ และแน่นอนตอนนี้นะคะ อายช่วยให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ และได้เจอนะคะผู้ชายที่ใช่มากขึ้นนะคะ ผ่านการมีพลังงานเพศหญิงสูงนะคะ หรือว่า Feminine Energy นะคะ ซึ่งคอร์สเรียนหรือกลุ่มของอายนะคะ ตอนนี้ยังเปิดและมีการอัพอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถทักไปที่แอปฟ้าได้เลยนะคะ หรือใครก็ตามนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีมาก่อนการนะคะ คือมีตั้งแต่มาช่วงปีที่แล้วแล้วเนาะ ก็จะเป็นชุด เอ่อ กลุ่ม No contact นะคะ สำหรับคนที่โดนแฟนบอกเลิก อยากได้แฟนเก่าคืนหรืออยาก move on อายเข้าใจค่ะว่าคุณอาจจะกำลังเป็นคนที่กำลังหาวิธีที่ได้ผลที่สุดนะคะ และอายก็เชื่อในวิธีนี้มากๆเลยแน่นอนนะคะ อายไม่เคยรับประกันว่าแฟนเก่าคุณจะกลับมา แต่แน่นอนคุณจะ move on นะคะ อย่างสบายใจแน่นอน โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะคือ ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่คุยกับผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยมานานแล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยอายจะบอกสักประมาณ สาม เดือนเนี่ย เกิน สาม เดือนคือนานนะ ถ้าเกิน สาม เดือนแล้ว แล้วช่วงที่ผ่านมามันดูโอเคตลอด มีการไปเจออย่างสม่ำเสมอ แต่พอไม่ได้เจอกันเขาหายหัว เขาไม่อยากรู้ว่าคุณเป็นตายร้ายดียังไง หรือว่าไม่ได้มีการสื่อสารที่สม่ำเสมอทุกวัน หรือไม่มีการโทร การพิมพ์ก็ช้า แต่ยังเจอทุกวัน คุณก็เริ่มจะรู้สึกสับสนด้วยเช่นกัน หรือบางทีอีกมุมนึง คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้นะ ทุกอย่างมันดู perfect อะ ดูมี potential ดูมีศักยภาพนะคะ ที่จะ เอ่อ คบกันได้ เหลืออย่างเดียวเนี่ย รอให้เขาเอ่ยปากนะคะ และแน่นอนสิ่งนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทำให้คุณเนี่ยต้องอยู่ในความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็บางทีคุณกำลังพิ- คิดพิจารณาอยู่นะว่า จะถอยดีไหม หรือจะเอายังไงดี เพราะทุกครั้งที่คุณจะถอยนะคะ คุณย่อมเอาข้อดีหรือจุดช่วงเวลาที่ใช้ด้วยกันเนี่ยมาเป็นนะคะ ข้อในการที่ฉุดรั้งให้คุณไม่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอายอยากให้ทุกคนเนี่ย ฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง และมองให้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าหากวันนี้สาวๆอยากได้ความสัมพันธ์ที่มีความสุข และทำให้คุณเนี่ยได้เป็นผู้หญิงที่รีแลกซ์นะคะ มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นนะ และแน่นอนนะคะ พอดแคสต์ของอายเนี่ยก็จะมีโทนความเป็นกันเองนิดนึงนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยแค่หัวข้อเนี่ยมันก็ปวดใจมากแล้วนะ เลยไม่อยากให้เครียดมากเกินไป และแน่นอนนะคะ บอกทีนึง คลิปนี้เป็นของผู้หญิงเท่านั้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ โอเค เอ่อ สิ่งแรกนะคะ ที่อายอยากให้ผู้หญิงที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือคุยมานานหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีชื่อเรียกนะคะ อันดับแรกเลย อายจะบอกคุณว่าเวลาของคุณมีค่าค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ต้อง ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ หรือว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์บางคนจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เหนื่อยมาก ก่อนอื่นอายขอชื่นชมเลยค่ะ ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก แล้วบางทีคุณไม่จำเป็นผู้หญิงที่ต้องเลิศเลอ perfect นะคะ หรือว่าต้องแบบมี เอ่อ หน้าที่การงานอาชีพที่ดีนะคะ อายก็ขอชื่นชมคุณอีกเช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลย ที่อายอยากให้ทุกคนมองอีกครั้งหนึ่ง คือเวลาของคุณนะคะ มีค่ามากกว่าที่จะมาวิตกกังวลกับผู้ชายที่ยังไม่แน่ใจในตัวคุณค่ะ อายเข้าใจมากเลย ถ้าเกิดคุณคุยมาหลายเดือนเนี่ย มันยากที่จะออกมานะคะ เพราะว่ามันมีข้อดีบางอย่าง หรือว่าสัญญาณที่เขาเหมือนจะชอบคุณ แต่เขาก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ อายจะบอกให้ฟังว่าเวลาของคุณเนี่ยมันมีค่ามากกว่าที่คุณจะมารอว่า เอ่อ เมื่อไหร่เขาจะพิมพ์มา หรือว่าเวลาของคุณเนี่ยมันมีค่ามากกว่าที่เขาจะทักมาหาคุณว่าอาทิตย์นี้ไปเที่ยวกัน อาทิตย์นี้ไปคาเฟ่กันไหม ในขณะที่บางอาทิตย์เขาอาจจะไม่ทักมา และคำถามมันก็จะเกิดขึ้นในใจคุณว่าเขาไปไหน ไปกับใครนะคะ และคุณไม่มีสิทธิ์ที่แม้แต่จะทักไปถามหรือโทรไป เพราะคุณรู้ดีว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้มีสถานะ หรือคุณยังไม่มีสิทธิ์แม้ที่จะถามคำถามนั้นกับเขาได้เลย พอถามออกไปแล้วมีสิทธิ์ที่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวเขาหาว่าคุณงี่เง่า เห็นไหมคะ ความแสนดีของผู้หญิงเนี่ยมันช่างเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะ เวลาเรา เวลาเรารักผู้ชายสักคนหนึ่งเนาะ ซึ่งอายเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกลับมาคิดตรงนี้อีกทีนึงนะคะ การที่คุณใช้เวลาไปกับการวิตกกังวล และความไม่ชัดเจนเนี่ย มันทำให้คุณสูญเสียพลังงาน ความคิดนะคะ รวมถึง energy ดีๆ ที่ควรจะไปทำอย่างอื่น เช่น กินชานมไข่มุก หรือออกกำลังกายก็ตามนะคะ แค่ไปกินชานมไข่มุกโดยไม่ต้องมีเรื่องผู้ชายที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็สบายใจแล้วนะ แต่บางทีเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้จนเราลืมไปว่าเฮ้ย ความสบายใจก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีเขาเนี่ยเข้ามาทำไม่ชัดเจนด้วยเนี่ย มันเป็นยังไง และแน่นอนนะคะ พออายส่วนใหญ่ทุกปรึก เอ่อ ทุกเคสที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอายก็ตามนะคะ หรือเคสหลายๆเคสที่มาถามอายเนี่ย เวลาที่เขาเริ่มไม่สม่ำเสมอ เช่น แพทเทิร์นเดิมเขาอาจจะชวนคุณไปทุกเสาร์อาทิตย์ แต่พอเสาร์อาทิตย์นึงเขาหยุดปุ๊บนะคะ นอกจากจะไม่มีสิทธิ์ถามแล้วเนี่ย คุณเนี่ยก็ยังแสนดีนะคะ โดยการที่ไม่ได้ไปออกเดทกับคนอื่นนะ โดยการที่ยังไปนั่งทานข้าวกับคนเดียว เห็นไหมคะว่าผู้ชายที่ดีและผู้ชายที่รักคุณจริงๆเนี่ย เขาไม่ปล่อยให้คุณต้องรู้สึกแบบนี้แน่นอนนะ แต่อายเข้าใจค่ะ บางทีเวลาอายพูดอย่างนี้ทุกคนอาจจะเจ็บปวดและแน่นอน อายไม่ได้ตั้งใจให้สาวๆเนี่ยมาเจ็บปวดหรือมาพูดจี้ใจดำนะคะ อายกำลังทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมารักตัวเองอีกครั้งได้แน่นอน ทั้งนี้เนี่ย เอ่อ หลังจากที่คุณเนี่ยก็อยู่มาสักระยะนะคะ อายบอกเลยถ้ามันเกินสามเดือน ส่วนใหญ่ถ้าเกินสามเดือนแล้วเนี่ย ถ้าผู้ชายที่ดีบางคนนะคะ เขารู้ค่ะว่าเขากำลังทำคุณเสียเวลา และผู้ชายที่ดีคนนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นภาพอนาคตกับคุณนะ หรือว่าเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ชอบคุณ ไม่ได้อยากไปต่อขนาดนั้นนะคะ เขาอาจจะบอกเลิกคุยกับคุณจริงๆก็ได้ ซึ่งอายบอกเลยว่าโอเคมันฟังดูใจร้ายนะ แต่ยังดีกว่าผู้ชายบางคนที่พอคุณพูดหรือถามไปว่าเราคืออะไร แทนที่ เขาเนี่ย เอ่อ จะพูดอะไรสักอย่าง เขากลับพูดว่าโอเค ยังไม่สนใจนะ แต่ขอคุยกันไปก่อน นั่นหมายความว่าเขารู้มาตลอดค่ะ กี่เดือนที่เผาผลาญเวลาคุณไปเนี่ย พอคุณพูดเพราะคุณไม่สบายใจแน่นอน เพศหญิงนะคะ จะรีแลกซ์ที่สุดต่อเมื่อผู้ชายเนี่ยสามารถสร้างความสบายใจทั้งจิตใจ อารมณ์ และกายภาพหรือทางร่างกายได้นะ แน่นอนค่ะ คุณพูดออกไปเนี่ยเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณน่าจะไม่สบายใจ แต่สิ่งที่เขาให้ได้คืออะไรคะ รสชาติน้ำเปล่าค่ะ <laughs> ก็คือให้อะไรไม่ได้เลยนะคะ แรงมาก ไม่เป็นไร อายเข้าใจ อายอยากให้ทุกคนเนี่ยถอยเท้าค่ะ คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็จริง อายคงไม่มีเทคนิคหรอกค่ะว่าทำยังไงให้ผู้ชายมาขอคบนะ แต่ถ้าเข้าในกลุ่มเนี่ยจะมีสอนวางตัวตั้งแต่แรกนะคะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่ชีวิตลูกผู้หญิงจะทำได้คือการเซฟเวลาของเธอเองแล้วเดินออกมาเลยค่ะ ถ้าเขาต้องการคุณจริง เขาจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูญเสียคุณได้ค่ะ และถ้าถึงเวลานั้นคุณเดินมาจริงๆ เขารักคุณนะคะ เขาจะตามคุณ แต่บางคนก็เหมือนเดิมค่ะ กักโดยการที่ว่าตามนะจ๊ะ แต่ว่าขอคุยไปก่อน จุดนี้อย่าหลงกลค่ะ ที่สุดพลังอำนาจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ blackcat ก็ตามนะคะ ผู้หญิงที่รักตัวเองและมีมาตรฐานเนี่ย เดินออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะสูญเสียค่ะ เพราะเขาอะสูญเสียตั้งแต่ตอนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ ดึง energy กลับมานะคะ คุณมีอำนาจมากกว่านั้นเยอะค่ะ ข้อที่สองนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้ อายบอกให้เลยนะคะ คุณสวยและคุณดีพอค่ะ คุณเลอค่าพอ คุณ perfect พอ ทำไมอายถึงบอกรู้ไหมคะ อายโคตรเข้าใจเลย เวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือที่ผู้ชายปฏิบัติกับคุณไม่ดี มันมีแนวโน้มมากๆค่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ ต่อให้แม้ว่า เอิ่ม คุณจะสวยโคตรๆก็ตามนะคะ หรือต่อให้แม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นตัวท็อปใน area นั้นนะคะ หรือว่าเพื่อนทุกคน หรือคุณจะอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งก็ได้นะคะ แต่ลึกๆคุณจะไม่มีความมั่นใจค่ะ สายตาคุณเนี่ยมันไม่เป็นประกายเหมือนตอนที่ก่อนจะคุยกับเขานะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยอยู่กับคนที่ปฏิบัติกับคุณไม่ดีมากเกินไป แล้วมนุษย์เราอายบอกเลยค่ะ มักจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ ต่อให้แม้เนี่ยคุณจะแข็งแกร่งมาจากไหนนะคะ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายแล้วลึกๆเนี่ย คุณเนี่ยจะสัมผัสได้เองว่าเฮ้ย หรือเราไม่ดีตรงไหน เพราะถ้าเราดีปุ๊บผู้ชายคงไม่รอแบบปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาขนาดนี้ ซึ่งนั่นมันใช่ค่ะ แต่อย่าเก็บมาคิดทำร้ายตัวเอง ถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาทำให้คุณเสียเวลา สิ่งที่ดีที่สุดคือการออกมาค่ะ คุณจะได้ทั้งความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ energy นะคะ กลับมาใช้ในสิ่งอื่นได้มากขึ้น ให้เขาเป็นคนพิสูจน์ตัวเองค่ะ เพราะยิ่งคุณรอนาน คุณจะยิ่งเข้าข่ายที่ว่า เหมือนรอให้เขาเลือกอะค่ะ นึกออกไหมคะ เราจะกลายเป็นตัวเลือกและเขาเป็นผู้เลือก ต่อให้วันนี้เขาไม่ชัดเจน แต่คุณแก้เกมโดยการเป็นผู้เลือกได้คือการออกมาค่ะ และโชว์ให้เขาเห็นว่าผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่ได้จนตอกถึงขั้นว่าต้องรอเธอมาตลอดนะคะ และที่สุดของความแข็งแกร่งเอง เพราะว่าจริงๆเราเนี่ย อาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าไง mindset หรือถูกสอนมาให้แบบว่าออกมาได้เลยนะคะ คืองี้ ถ้าเขาเป็นแฟนนะคะ คุณอาจจะ อาจจะควรค่า เขาอาจจะควรค่าแก่การพยายาม แก่การพูดคุย แต่ถ้าเขาเป็นคนคุย จำไว้เสมอค่ะ เขาเป็นคนคุย อย่าทำเกินสถานะ ถ้าเขาเป็นแค่คนคุย เขาเป็นคนอื่นค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรักษาผู้ชายที่ไม่อยากรักษาคุณค่ะ อ้าย ฟังดูแรงนะคะ แต่มันคือเรื่องจริง ความรักของคุณเนี่ยมันดีเกินกว่าที่เขาจะได้รับมาตั้งไหนๆนะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากรู้จักการสื่อสารแบบ Femi- เอ่อ Feminine Energy มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่มได้เพิ่มเติมเลย เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมารักตัวเองแล้ว move on ให้ได้ไว ทำไมอายถึงพูดก้าว เอ่อ ถึงกล้าพูดว่า move on รู้ไหมคะ ก่อนหน้านี้อายก็บอกแล้วเนอะว่าจริงๆผู้ชายเนี่ยกลับมาทุกคนนะคะ และกลับมาเสมอนะคะ ก่อนคุณจะ เอิ่ม ลาจากโลกนี้นะคะ อายเชื่อว่าต้องมีสักวันหนึ่งเขาต้องทักกลับมาอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าวันนี้อย่ากลัวที่จะสูญเสียค่ะ อายเป็นคนหนึ่งที่เคยเสียเวลานานถึง สิบ เดือนกับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วตอนนั้นไม่มีใครมาเตือนอายเลยนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ เอ่อ แนะนำให้อายทำตามความรู้สึกไปเองนะคะ แต่อายบอกเลยว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ มันไม่ได้ work แบบนั้น เอ่อ ความรักไม่ใช่รางวัลของคนดีค่ะ ยิ่งพยายามเขายิ่งวิ่งหนีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็จริงๆเนี่ยการทำ YouTube เป็นคลิปค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าเกิดใครตามมาจากไลฟ์เนี่ย อายก็จะมีความลื่นไหลมากกว่านี้นะคะ ก็ขอ เอ่อ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ